สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PonyTHShops นะครับ ไม่ได้เจอกับเพนนานมาก วันนี้จะมาแกะนี่เลย กล่องสุ่มนะครับ อันนี้เป็นของ Penny Box X Only อ่านว่าอะไรฟรีลี่แล้วกันนะ กับรุ่น OOTD นะครับ ซึ่งเป็นน้องกล่องสุ่มนะครับ มีข้อต่อแล้วก็ชุดเป็นแบบชุดผ้าด้วยนะครับ จริงๆเขาจะมีให้เรานะครับลุ้นถึง 6 แบบเลยเนี่ยให้ดู 6 แบบนะ1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็มี secret 1ตัวนะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทอยากจะได้สีชมพูนะพี่อยากได้สีชมพูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ไบร์ทจะได้หรือเปล่านะครับ มาแกะเลย จากหลังอันนี้ก็คือเป็นร้านใหม่นะครับ เพราะตอนนี้พี่ไบร์ทย้ายร้านแล้วนะครับ มาอยู่ที่ Mix จตุจักรชั้น 2 นะครับ ขึ้นมาจากทางหน้าห้างปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอร้านเลยนะฮะอ่ะในบล็อกใหญ่นะครับเขาจะมีทั้งหมด6กล่องเล็กนะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทจะแกะกล่องนี้แล้วกันนะฮะแต่ตัวอะไรก็คือไม่รู้นะฮะพี่โกอยากได้สีอะไรดูสิอ่ะ <laughs> อ่ะกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องค่อนข้างใหญ่
อยากได้ตัวใส่เอี้ยมอ่ะ
พี่โกอยากได้ตัวใส่เอี้ยมก็คือตัวสีชมพูนะฮะอยากได้ตัวเดียวกันนะครับ มาแกะลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่า ตัวนี้เป็น15บวกนะฮะเป็น15บวกนะครับ
เกลียดฝากล่อง
ทำไมอ่ะ
มันเธอฉีกได้นะที่ฝากล่องมันมี
อ๋อนี่เหรอ
เออมี
อ๋อ ตัวข้างบนนะครับเขาเขียน next time one more นะครับก็คือแกะอีก
ก็คือแกะอีกแกะอีกแกะอีก
<laughs> คือถ้าเกิดว่าแกะไม่ได้ก็
แกะอีก
แกะอีกนะฮะ มาลุ้นกันนะฮะว่าตัวที่เราจะได้คือตัวอะไรชมพูไหมชมพูไหมลุ้นกัน1 2 3แกะไม่ออกเอ้ยเป็นสีเหลืองนะครับว้าวแต่น่ารักเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีชุดผ้ามาให้แบบนี้เลยนะครับ มีการ์ดด้วยอันนี้การ์ดนะครับ การ์ดจะเป็นตัวนี้เลย แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดด้วยแล้วก็ body น้องเป็น body ข้อต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวกันดูนะ นี่แต่งตัวออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องน่ารักมาก อันนี้พี่ไปเปลี่ยนมือด้วยนะ เขามีมือมาให้เปลี่ยนหลายคู่เลยนี่ มีมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ มีมาให้เปลี่ยนนะครับ เผื่อแบบว่าเราอยากจะทำท่าทางต่างๆ นี่มี I love you ด้วยนะครับ ก็คือส่วนที่สามารถขยับได้นะครับ มีหัวน้องนะ มีแขน มีข้อศอก มีหัวไหล่นะครับ ช่วงตัวก็บิดได้นะครับ ขาข้อต่อของเท้านะครับ ก็คือ ส่วนที่จะให้ขยับใน body เยอะมาก แล้วก็ body แน่นนะครับ ไม่กลวงเลย ขยับได้แบบสวยมากนะครับ มีสเก็ตบอร์ดมาด้วย
เฮ้ย
นะฮะอะไรพี่โก
เฮ้ย เฮ้ยเอาหัวพี่ที่เคียวมาใส่ได้ไหม
เอ้ย
เอาหัวคิมวอเตอร์มาใส่ได้ไหม
ลองดูได้ไหม อ่ะลองดูลองดู อันนี้คือสดๆเลยนะ ฟึบเดี๋ยวเราลองเอามาใส่หัวตัวอื่นดูนะฮะ ว้ายลงเท้าตกใจ เอ้ย พี่ไบค์เอาหัว Qposket มาใส่ได้ด้วยน่ารัก
ตายแล้ว
แย่แล้วทุกคน แย่แล้วทุกคน เอาละทีทุกคนจะต้อง
ที่บ้านเต็มเลย
ไปซื้อนะฮะ มาสำหรับเปลี่ยนใส่คิวนะครับ เฮ้ย น่ารักมาก แต่จริงๆถามว่าหัวน้องน่ารักไหม หัวน้องก็น่ารักเหมือนกันนะครับ นี่ ใครอยากสุ่มน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็เข้าไปได้เลยที่เพจ Facebook หรือว่า Instagram ของ PONYTHSHOPs ได้เลยนะฮะ หรือว่ามาสุ่มที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ตอนนี้ย้ายแล้วนะจากพันทิพย์งามวันย้ายมาที่ชั้น 2 Mix จตุจักรนะครับ ใครมาก็แวะมาเยี่ยมกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เวด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
บอกด้วย
ว่า
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันแล้วไม่มีวันหยุดแล้วเปิดัทุกวันแล้วพี่โก๋ยกำลังจะหลับแล้วจุดนี้
เปิดทุกว น
<laughs> บ๊ายบาย